สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำมาค่ะคุณผู้ชม อยากลงแนวทางรัฐบาลไทยให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะ มันเหลืออีกหลายค่ะ คุณผู้ชมจินตนา รู้สึกวุ่นวายกับอย่างอื่นเยอะแยะค่ะก็เลยลงสิบ่ทันอีกนะคะ คุณผู้ชม คำๆก็เลยถือโอกาสเอารัฐบาลไทยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เปิดตัวใหม่ค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์วัดโพธิ์นะคะ อาจารย์วัดโพธิ์ค่ะ คุณผู้ชม นะคะ วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี่ค่ะ เป็นวันอังคารค่ะ คุณผู้ชม วันที่หนึ่งเป็นวันอังคาร วันอังคารเพิ่นถือว่าถ้า ทางไทยไทยแบบโบราณเนาะค่ะ เพิ่นก็จะถือแบบ อ่าเป็นวันแข็งนะคะ คุณผู้ชมใครดวงแข็งก็คือวันอังคารนะคะ วันอังคารเป็นเป็นวันที่ทำพิธีกรรมของทางบ้านเฮาค่ะ เพิ่น แต่ง สะเดาะเคราะห์อีหยังต่างๆค่ะ คุณผู้ชมนะคะ อันนี้ทางบ้านเพิ่นบอกให้ฟังเนาะค่ะ คุณผู้ชม แล้ววันที่หวยออกรัฐบาลไทยเป็นวันอังคารค่ะ คุณผู้ชม วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นเดือนสิบค่ะเก้าดีสิบดีค่ะ คุณผู้ชมเก้าสิผ่านไปแล้วค่ะ ก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยและยั่งน้อค่ะ คุณผู้ชม ผู้ใดบ่ทันได้ก้าวสู่ความรวยก็ก้าวออกจากความจนเด้อค่ะ คุณผู้ชมก้าวสู่ความรวยบ่ได้ก็ก้าวออกจากความจนนะคะ มันจะได้มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ คุณผู้ชม ค่ะจินตนา Channel นะคะ คุณผู้ชมนำเสนอมาเป็นแนวทางค่ะ รัฐบาลไทย อของวันที่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมเป็นของอาจารย์วัดโพให้มาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของเพิ่น งวดที่แล้วบ่มีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็ให้มางวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม บ่รู้สิเข้าบ่เข้าก็เบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นแนวทางเพิ่นอยากแบ่งปันนะคะจินตนาก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ อาจารย์วัดโพนะคะ ที่ให้มาค่ะ เพิ่นอยากแบ่งปันมาให้ บ่หลายคู่ค่ะ คุณผู้ชมมีทั้งหมดมีทั้งหมดหกคู่ค่ะหกคู่ไปกับบนล่างค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่ากะถ้าว่าบนล่างเพิ่นก็หนักไปทางบนเนาะค่ะ หนักไปทางบนคุณผู้ชมก็เบิ่งเอาค่ะ แนวทางที่เพิ่นให้มาค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมทุกคนค่ะ ที่เขามาเบิ่ง แนวทางทางช่องจินตนา Channel มีสองแนวทางค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมอาจารย์กับบ่หลายค่ะบ่หลายเซียนค่ะ คุณผู้ชม แนวทางกับไปแบบ ค่อยๆไปค่ะ คุณผู้ชมคล้ายๆกับเต่าเนาะค่ะเนาะคอยย่างไปมันจะถึงจุดหมายค่ะ ไปเร็วคือกระต่ายบ่ได้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ มันจะชะงัก กะเลยค่อยๆเป็นค่อยไปค่ะคุณผู้ชมทางช่อง YouTube จินตนา Channel กะมีปัญหาก็ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกันค่ะถามว่าเครียดไหมกะมีความเครียดหลายอย่างค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ก็ยังลงแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันอยู่ค่ะจินตนามีโอกาสจังค่อยจะไปแก้ไขเนาะค่ะถ้าบ่แก้ไขก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมเฮ็ดม่วนๆเพลินๆไปนี่ล่ะค่ะบ่เพลินก็เฮ็ดให้มันเพลินเนาะค่ะเนาะผู้ใดสิอยากมีความทุกข์แม่นบ่ค่ะค่ะคุณผู้ชมเห็นเขาเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะโอ้ยเนาะค่ะคุณผู้ชมเมื่อไหร่จะถึงคิวเรารางวัลที่หนึ่งค่ะอ่าอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะคุณผู้ชมมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นอธิษฐานจิตแค่เพิ่นเบิ่งใน Facebook เนาะค่ะอันนั้นคือดวงคือสิ้นวาสนาเพิ่นไหมคะคุณผู้ชมเนาะค่ะแต่เราก็อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมไม่รู้บุญเก่ากรรมเก่าหรือจังใดกะกะถือได้เนาะค่ะเนาะอ่ากะสิว่าได้ก็คืออาจจะเป็นบุญเก่าก็ได้ค่ะคุณผู้ชมที่สร้างสมมาบุญเก่าหนุนนำนะคะคุณผู้ชมอันนี้เฮาก็เว้าเอาซื่อๆดอกค่ะคุณผู้ชมเอาเคล็ดเอาอย่างที่ที่อ่านำความปังมาให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเบิ่ง Facebook เพิ่นเห็นทาง Facebook ของ <coughs> วัดป่าธรรมวิเวกไหมคะคุณผู้ชมวัดป่าธรรมวิเวกอยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนี่แหละค่ะถามว่าอำเภอเมืองไกลบ่กับประมาณสักยี่สิบกิโลนี่แหละค่ะคุณผู้ชมไม่สิถึงบ่เนาะไปกลับก็ประมาณยี่สิบกิโลค่ะหรือว่ายี่สิบกว่ากิโลไปกลับค่ะคุณผู้ชมนะคะบ่ไกลค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากมาเที่ยววัดนะคะคุณผู้ชมอยากมาดูอยากมาทำบุญร่วมสร้างค่ะคุณผู้ชมเพิ่นกำลังบูรณะใหม่นะคะจากที่เป็นวัดป่าร้างค่ะคุณผู้ชมวัดป่าร้างแล้วทีนี้มาทำบูรณะใหม่ค่ะคุณผู้ชมมีพระอาจารย์เพิ่นมาบูรณะให้ใหม่ก็คือให้อ่าคือภูมิตรงนั้นเพิ่นดีเนาะค่ะเพิ่นก็เลยด้วยความเชื่อของผู้เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะความเป็นมานะคะเพิ่นก็เลยเอามาอ่ามาอธิษฐานเพิ่นก็เลยถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมแล้ววันที่ยี่สิบเก้านี่ค่ะเพิ่นจะเอาเงินส่วนที่ถวายนั่นเนาะค่ะหลายคนที่ถวายแล้วก็เอาเงินเข้าแบงค์ไว้แล้วทีนี้เพิ่นจะไปเอาออกมาถวายต่อหน้าปู่ย่าแล้วทำพิธีค่ะคุณผู้ชมวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็จะไปนำแนวทางมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะซึ่งมื้อนี้ก็ไปเอาแนวทางจอมปลวกนะคะคุณผู้ชมสี่งวดติดแล้วนะคะคุณผู้ชมจอมปลวกค่ะกะเบิ่งต่องวดนี้นำคือกันค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนั่นนะคะคุณผู้ชมอ่าคลิปจอมปลวกจินตนาก็เอาบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมพร้อมเลขธูปนะคะเดี๋ยวจินตนาจะเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งอีกที่นึงค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะค่ะให้เบิ่งให้ม่วนให้เพลินซื่อค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะบ่ได้สนับสนุนนะคะเบิ่งให้ม่วนให้เพลินค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปดูแนวทางค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์วัดโพนะคะว่าอาจารย์วัดโพจะให้มาตัวไหนนั้นในงวดนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพราะว่าแนวทางมันมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะถึงอาจารย์เพิ่นจะเป็นอาจารย์แต่ว่า ก็มีหลุดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมบางครั้งเพิ่นจะ อ่า การคำนวณเนาะค่ะเพิ่นเอามาฝากเฮาเพิ่นคำนวณได้นะคะ แต่บางครั้งบางคราวมันก็มีหลุดบ้างนะคะคุณผู้ชมถ้าหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะเอามาให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆค่ะแล้วก็ถ้าแนวทางเขาก็ดีใจนำเนาะค่ะดีใจที่เพิ่นให้แนวทางมาแม่นๆจังซี่นะคะจินตนาก็แสดงความดีใจนำนะคะแต่ว่าถ้าแนวทางมันหลุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางซื่อๆค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางนะคะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วัดโพธิ์ค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel แบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันในวันที่หนึ่งกันยายนเอในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชมคันเว้าแล้วคือส่งสีจากนอนเราเว้าไปเรื่อยนะคะเอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะอาจารย์วัดโพธิ์ค่ะของวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อาจารย์ให้มาเด่นเก้ากับสาม บนและล่างค่ะคุณผู้ชม เด่นสามเอ่อเด่นเก้ากับสามบนและล่างค่ะ <coughs> ชุดจับคู่ค่ะคุณผู้ชมคือชุดวินนะคะชุดจับคู่ค่ะเจ็ด แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง วินกันกับเก้า สามค่ะคุณผู้ชมหมุนไปค่ะจับคู่ได้เป็นเก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ดเป็นตัวเน้นตัวเด่นค่ะคุณผู้ชมจินตนาขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นนะคะเก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด อ่าส่วนสาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด เป็นตัวกันตัวรองนะคะคุณผู้ชมเป็นตัวรองค่ะแล้วก็สามตัวชุดสามตัวค่ะคุณผู้ชมสามหางด้วยกันค่ะของอาจารย์วัดโพให้มีเจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้าแล้วก็ห้า เก้า สามค่ะคุณผู้ชมค่ะแนวทางของอาจารย์วัดโพนะคะบอกว่าไปกลับด้วยนะโยม โยมต้องกลับด้วยนะคะไม่กลับตับแตกค่ะคุณผู้ชมเพิ่นว่าค่ะเอาแนวทางที่ได้มาในมื้อนี้นะคะขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆทุกๆคนนะคะขอให้โชคดีในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมขอให้มานให้ปังให้ร่ำให้รวยให้เบิดหนี้เบิดสินทุกคนค่ะอย่าได้ยากได้จนเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ